ก็รับเรื่องนี้ได้มากพอสมควรมาจนถึงเรื่องที่ดินที่ทำกิน เราก็อยู่ในช่วงของการผลักดันแนวทางว่าปฏิรูปที่ดินโดยคนอื่นเนี่ยมันกระเพาะกระแผกมันต้องปฏิรูปโดยชาวบ้านเอง แล้วมันก็เริ่มมีตัวอย่างแล้วที่เราทำแผนที่เองเราตั้งหลักเองเราเสนอแผนมีอยู่แต่ยังกระพ้องกระแพงอยู่ หลายๆเรื่องเนี่ยเรานึกออก ถึงความเชื่อมต่อระหว่างมีคนดีเยอะแยะแต่ถามว่าทำไมองค์กรที่มีคนดีอยู่เหล่านั้นจึงไม่สามารถตอบสนอง ต่อการแก้ปัญหาของชาวบ้านได้ เราเราเราพบกับเพื่อน
ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็ นำไปสู่การทำงานใหญ่ร่วมกันนะครับ สิ่งที่คุณสมสุขได้พูดไป สี่ห้า ประเด็นนะครับผมคิดว่าทุกท่านได้รับทราบและคงจะเห็นภาพนั้นอยู่ เรื่องแรกก็คือเรื่องพอชเนี่ย ไม่ได้ก่อตั้งมาเพื่อที่จะเป็นหน่วยงาน ที่
อันนี้เป็นเป็นการมองของผมนะครับ อาจจะมองผิดก็ได้อาจจะมองถูกก็ได้ แล้วท่านปีก็ปีก็ท่านก็คือส่วนหนึ่งที่จะมองเรื่องนี้ไปพร้อมกับเราด้วย เหตุผลเพราะถ้าเรา ไม่เคลื่อนกระบวนองค์กรชุมชนเป็นทัพหลวงเป็นทัพใหญ่ การเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติการปฏิรูปเนี่ย มันปรากฏอยู่ในเอกสารเท่านั้นแหละ
น่าจะคิด น่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยน่าจะบอกข่าวตัวนี้ด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีที่พอชจะคืนอำนาจให้กับชุมชนนะครับ นะครับพี่กรณ์ผมพูดอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ดีด้วยที่พี่กรณ์จะไปอยู่ภาคเล็กๆเพราะกองทัพต้องเล็กลงนะฮะเพราะน้องๆหลายคนอยากเป็นใหญ่อยากให้หัวหน้ากรลงบ้างมันจะได้สับเปลี่ยนกัน
กระบวนสร้างอำเภอเวียงสา ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่การปฏิรูป องค์กรชุมชน แต่ผมมาคิดอีกทีว่าอาจจะช้าเกินไป เพราะว่านักการเมืองเขาพัฒนา
มาได้เกือบสิบปีนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขออนุญาต นำเรียนประวัตินิดหนึ่งนะครับฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ ถ้าจะให้ดูเดือดจริงๆนี่ผมคิดว่าการปฏิรูปหรือการปฏิวัติ
นั่นคือสูงสุด
ของ
อย่างลิเบียอย่างเยเมน ที่น่าสงสารเขาเรากำลังจะเป็นอย่างนั้น มันเป็นอภิ
สุดของสังคม เพราะท่านลืมอะครับ หรือว่าท่านเป็นใครมาจากไหนท่านมาทำเพื่อใคร ท่านคิดใช่ว่าตอนนี้ท่านเป็นเจ้าหน้าที่แล้วลืมภูมิหลังท่านที่ท่านขึ้นมาฐานที่ท่านขึ้นมาพี่น้องท่านอยู่ไหนท่านไม่รู้ ท่านมาทำตัวเป็นเจ้าหน้าที่ใช่แล้วแต่พอไปมองหาท่านข้างหลังท่านไม่มีอะไรเลยครับ ท่านตำหนิคนอื่นท่านว่าคนอื่น แต่พื้นฐานของท่านโครงการของท่านมันไม่มีอะไรเกิดเลยเนี่ยครับนี่คืออย่างหนึ่งแต่ผมบอกแล้วว่าขอขอบคุณท่านผอ.ที่ทำวางรากฐานไว้ดีในการเปลี่ยนแปลง
กร ท่านผู้นำ ที่มีคำถามในตัวว่าเอ๊ะไม่รู้ใครเป็นคนบอกว่าเราเป็นผู้นำแล้วก็ท่านเจ้าหน้าที่ก็มีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะใครเป็นคนบอกว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ ทั้งหมดที่มานั่งที่นี่ก็คือคนที่เราจะร่วมร่วมใจกัน สร้างและก็เปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ได้
พอชไปทำงานก็ไปกลุ่มหนึ่งสสสไปทำงานก็ไปกลุ่มหนึ่งสชก็ไปกลุ่มหนึ่ง อีกเยอะแยะหน่วยงานราชการกลุ่มก็เลยมีการนัดคุยกันนัดคุยเสร็จแล้วบอกเอาอย่างนี้ไหมเราเนี่ยในนครปฐมเนี่ย น่าจะรวมเป็นเนื้อเดียวกัน ก็เลยมีกลุ่มคนสักไม่กี่คนประมาณสักสิบกว่าคนเลยมานั่งคิดออกแบบร่วมกัน ออกแบบร่วมกันคือ มหาลัยเยอะมากนครปฐมมีเก้ามหาลัย และทุกคนก็บอกว่าทำงานกับชุมชนชุมชนชุมชนนครปฐมมีร้อยกว่าตำบล ถ้าไปกลางแผนที่ปรากฏว่าทุกตำบลมีคนไปทำงานหมด แต่เอ๊ะมันไม่มีความสำเร็จทั้งงานในชุมชนให้มันเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน ก็เลยมีการหารือว่าเอางี้ไหมเรามาตั้ง คณะทำงานขึ้นมา
เมื่อเช้านี่นั่งฟังถูกพาดพิงไปเยอะเลย ท่านสมาชิกสมมก็นั่งอยู่ตั้งหลายคนนะ ที่จริงมันไม่ได้เราไม่ได้แยกส่วนหรอก เพราะจริงๆเราก็ไป ในนามสภาองค์กรชุมชนตำบลเลือกเราไป ไปทำหน้าที่แค่นั้นเองเขาให้ทำหน้าที่อยู่สี่ปี อีกปีหน้าก็หมดแล้ว พวกท่านนั่งอยู่ตรงนี้ในจังหวัดละสามคนหนึ่งในสามท่านต้องเป็นสปมแน่นอน ต้องเป็นแน่นอนเพราะว่าท่านมาจากจังหวัดของท่านนะเข้าใจว่ามาจากสภาทั้งหมด
กระทรวงมหาดไทย ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านมาจนถึงกำนัน ต่างกันโดยสิ้นเชิง
ทึกรายละเอียดเป็นเลขาของกลุ่มเรานะคะ แล้วก็สองคือว่า คนที่จะไปนำเสนอไปเล่าให้เพื่อนฟังอาจจะสักสองก็ได้นะคะช่วยจะช่วยกันนะคะ หรือว่าจะท่านเดียวก็ได้ ขอให้พวกเราช่วยกันเลือกก่อนนะคะ ก่อนที่
ช่วยกัน ตรงนี้เป็นรายภาพรวมนะครับเราจะ ไม่ได้เหลื่อมล้ำอะไรกันแต่ว่าเราจะ เราจะหาคนที่ ที่พอที่จะทำงานได้เนาะบางคนมันบันทึกนะลงในกระดานและเก็บที่สานะคนคนทั่วไป ไปนำเราจะได้เพื่อนนะ ตอนนำเวทีคุณประทีปพร้อมไหมครับ อะไรเอ่ย
เนาะเพราะว่าอาจจะหายหน้าหายตาจากเวทีของพชไปเนี่ยประมาณสัก ปีสามเดือนนะครับ ก็ ขอบอกแนะนำตัวเองนิดนึงจะได้รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับผมเกิด
มีสภาองค์กรชุมชนตำบลใช่ไหมคะสภาองค์กรชุมชนนี่จัดการทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการที่เป็นเรื่องงานนะคะเป็นเรื่ององค์กรการเงินเป็นเรื่องงาน
แล้วค่อยไปประสานกันเป็นเครือข่ายของเมือง
เรื่อง
แต่ละเมืองไปประสานกันเป็นเครือข่ายเข้ามาสู่ระดับจังหวัด แต่ละจังหวัดประสานเป็นเครือข่ายรวมกันมาเป็นภาค แต่ละส่วนจัดตั้งคณะกรรมการเข้ามารวมกันมีวาระการ
ท่านนะครับ มาพูดคุยกันเมื่อวานตอนเช้า จากนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการแบ่งกลุ่มบ่าย การแบ่งกลุ่มบ่ายเป็นเรื่องที่สำคัญ เรามีสามกลุ่มโจทย์ที่ให้พี่น้องไปร่วมกันทำภายในภาคของตัวเองเนี่ยนะครับ พี่น้องครับ เวลาพี่น้องอยู่ในชุมชนของพี่น้องเวลา
ปล่อยความรู้สึกของพี่น้องออกมาหมดยังครับ แค่นี้เนาะ หมดแล้วเนาะ
การบริหารงานที่ชุมชนทำเองเนี่ยนะครับ เหมือนกับทุกกลุ่มที่ว่ามาเลยครับ นะครับ แต่ว่ารูปธรรมของการทำงานอยากจะเติมตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ รูปธรรมของการทำงานเราจะใช้
สองสามครั้งนะครับ ไปคุยที่มุกดาหาร สองวันสามคืน แล้วก็มาคุยเมื่อวานนี้ แล้วก็ให้นำเสนอ ในช่วงเวลานิดนึงนะครับ ก็รู้สึกผิดหวังอยู่ เรื่อง
จัดการตนเอง ไม่ใช่ก้าวสู่การจัดการกันเองนะครับ ทั้งระดับตำบลระดับจังหวัด ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองในฐานะที่พาองค์ปพชเป็นภาคีที่
นะครับ เอ่อ ก่อนอื่น อยากจะนำเรียนอย่างนี้ครับว่าพี่น้องเรากำลังทำความเข้าใจกับเรื่องการจัดการตนเองอยู่ แล้วก็ได้ผลครับ เมื่อวานนี้ได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการจัดการตนเองพอสมควร แล้วท้ายที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าเอ๊ะการจัดการตนเองเนี่ยมันมันเป็น
ร่วมนะคือร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมทำร่วมรับประโยชน์ร่วมติดตามประมวลผล แต่ทั้งนี้เนี่ยในกระบวนการร่วมคิดเรามีสองวิธีด้วยกันคือร่วมคิดแล้ว
มีความสามารถจริงตามที่ภาคเหนือตอนล่างตามที่แต่ละจังหวัดได้กล่าวมาเบื้องต้นหรือไม่นะคะอันนี้เบื้องต้นและพอหลังจากนั้นเราจัดสมัชชาเสร็จปุ๊บเราก็จะให้กระบวนสมัชชา
ตำบลนะครับ มา เชื่อมร้อยเชื่อมประสานการทำงานร่วมกัน และพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีสภาองค์กรชุมชนตำบล เราก็จะใช้คณะกรรมการประสานงานขบวนองค์กรชุมชน
เจ้าหน้าที่ที่จะเกิดขึ้นน่าจะเป็นการสรรหาจากเราแล้วก็พัฒนา ไม่ว่าจะเป็นคนจากที่ไหนก็แล้วแต่ที่เรามองเห็นว่า น่าจะสร้างได้ และถ้าเขาหลุดออกจากวงโคจรของเจ้าที่พอชน่าจะเป็นลูกหลานที่ดีของเรา หรือเขาจะเป็นอาสา
มุงจากก็ได้ นี่คือควันธงเลยนะบ้านใต้บ่อหลังคามุงจากก็ได้ศาลาวัดก็ได้สำนักงาน
แต่นิดเดียวก็คือ ถ้าเป็นไม่ได้ก็คือต่อจากอีสานใต้คุยก่อนก็คือการกระจายอำนาจ วันนี้นี่ถ้าจะปฏิรูปกันจริงๆนี่ต้องกระจายอำนาจลงไปสู่เขตงานจริงๆครับ ทั้งวิธีการวิธีงบประมาณ ทั้งตัวภารกิจด้วย
ประชาชน มาซัก มาเสนอ แล้วรับได้อย่างเต็มที่คือพอชปรบมือให้พอชทุกท่านครับ เพราะว่า สังคม ส่วนใหญ่มีแต่นายกับลูกน้องใช่ไหมครับ แต่นี้ ความเสมอภาคเราเห็นในเวทีแห่งนี้ นะครับเป็นความสวยงาม